ความปรารถนาเป็นของเรา แต่เรากลับต้องพึ่งพาใคร สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมองชีวิตด้วยการ์ดวันละใบไปกับ Points of You รายการที่จะทำให้เราเข้าใจชีวิตในแง่มุมต่างๆ มากยิ่งขึ้น วันนี้ก็มาถึงคำว่า Dependency ซึ่งเป็น อี พี ที่ สี่สิบสาม แล้วนะครับ คำว่า Dependency หรือแปลว่าการพึ่งพิงของเราเนี่ย หมายความว่าจริงๆแล้วในชีวิตของเราเนี่ย เราเอาตัวเราไปขึ้นอยู่กับใครบ้าง เราทำให้ตัวเราเนี่ยต้องไปยึดติดยึดโยงกับใครบ้าง เรามีความเป็นอิสระในการตัดสินใจและการใช้ชีวิต หรือการเลือกที่จะกระทำมากน้อยขนาดไหน จริงๆแล้วเนี่ยหากเรามองดูตัวเราเองลึกๆเข้าไปแล้ว เราก็จะพบว่ามนุษย์เราต่างมีอิสระอย่างเหลือเฟือ และก็มากมายเต็มไปหมด อิสระในที่นี้หมายถึงอิสระทางความคิด หมายถึงอิสระในการตัดสินใจ หมายถึงอิสระในการวางเป้าหมายหรือความฝันของตัวเอง ไม่มีใครสามารถมาบังคับ สามสิ่งนี้ได้ มีแต่ตัวเราเองเท่านั้นแหละที่เราเป็นผู้เลือก เป็นผู้ตัดสินใจ แล้วก็เป็นผู้วางความฝันให้กับตัวเองเท่านั้น แต่เราเองกลับพบว่าเราไปยึดโยงชีวิตเรากับคนอื่นๆมากมายเต็มไปหมด เราเองกลับไปผูกชีวิตเรากับคนอื่นๆมากมายเต็มไปหมด แล้วเราบอกว่าเราทำอะไรไม่ได้ เราบอกว่าเราไม่มีอิสระ เราบอกว่าเราไม่สามารถจัดแจงชีวิตของตัวเองได้ เปล่าเลย นั่นคืออิสระของเราจริงๆต่างหาก เพราะว่าเราได้เลือกแล้วว่าตัวเรานั้นจะต้องไปผูกยึดโยงกับใครบ้าง Dependency วันนี้หมายถึงว่าการที่เราจะใช้ชีวิตของเราตามรูปนี้ เหมือนกับลูกนกสามตัวกำลังพึ่งพาอะไรบางอย่าง แน่นอนบางครั้งเราอาจจะต้องพึ่งพา แต่การพึ่งพานะเป็นการพึ่งพาแบบถาวร หรือเป็นการพึ่งพาแบบชั่วคราว ถ้ารูปใบนี้บอกว่าลูกนกกำลังต้องการการพึ่งพาในช่วงต้น แต่วันหนึ่งฉันจะต้องเข้มแข็ง แล้วก็เลิกการพึ่งพาคนอื่น แล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเองโดยลำพัง ชีวิตของเราล่ะ วันนี้เนี่ยเราไปผูกติดไปยึดโยงอะไรบ้าง การทำงานของเรา เราบอกว่าเราขาดใครไม่ได้เลย เราจำเป็นต้องมีคนนี้ตลอดเวลา หรือว่าเราสามารถที่จะทำเองได้ หรือสร้างงานขึ้นมาใหม่ได้ บางคนบอกว่าเราจะต้องมีชีวิตอยู่กับอีกคนนึง ถ้าขาดเขาไปแล้วชีวิตเราก็จะจบสิ้น อันนั้นมันจริงหรือเปล่า หรือว่าถ้าเราขาดเข้าไปแล้ว เราก็ยังสามารถดำรงชีวิตของเราต่อไปได้ แล้วก็ยังมีความเป็นตัวเองอยู่ นี่คืออิสระของเราที่เราจะตัดสินใจเลือกว่าเราจะพึ่งพิงกับใคร สำหรับ อี พี นี้ก็จะเรียงร้อยความคิดความรู้สึก และชวนพวกเราทบทวนตัวเองกับการพึ่งพา ว่าเรายังจำเป็นต้องพึ่งพาใครอยู่ไหม หรือเราเริ่มที่จะสร้างความเข้มแข็ง และให้อิสระของเราในการเลือกตัดสินใจและมีความฝันในชีวิต ผมนารานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย สวัสดีครับ